สวยงามมาก นี่เห็นครั้งแรกเหมือนกัน นี่เห็นครั้งแรกเหมือนกัน โอ้โหรอมานาน Toledo เจ็ดสิบเจ็ด นะฮะ สวัสดีครับท่านผู้ชมทั้งหลาย ตอนนี้ในมือของผมมีของเล่นเรียกว่าที่เป็นยอดฮิตณปัจจุบันเลยฮะ เซิร์ฟสเก็ต และเดี๋ยววันนี้เรามา unbox ไปพร้อมๆกันเลย ว่ามันเป็นเจ้าตัวไหนรุ่นอะไร เปิดกล่องดูเลยฮะ เปิดไปพร้อมกัน เปิดไปพร้อมกัน โอ้โห รอมานานครับ รอมาประมาณสิบกว่าวัน ของเพิ่งมาถึงเลย สดๆร้อนๆตื่นเต้นมาก แกะ แกะก็ยาก แกะก็ยาก ดูว่าการรอนี้จะคุ้มขนาดไหน มาแล้วฮะ อืม อืม โอ้โห ดูเขายัดอะไรมาให้เต็มไปหมด ทิ้งเลย มาแล้ว ข้างหลังถอยมาแล้ว ตึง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  มันคือ Toledo เจ็ดสิบเจ็ด ฮะ ท่านผู้ชม มาในธีมสีดำนะฮะ สวยงามมาก นี่เห็นครั้งแรกเหมือนกัน นี่เห็นครั้งแรกเหมือนกัน โอ้โห รอมานาน Toledo เจ็ดสิบเจ็ด นะฮะ สิบกว่าวัน สิบกว่าวันที่รอมา สวยงามมาก ไม่ต้องถามว่ามันคืออะไร อุปกรณ์มันคืออะไร คือยังไม่ได้ศึกษาเหมือนกัน เรียกว่าชอบเลยก็เลยซื้อเลย แล้วก็เปิดวิดีโอดูอย่างเดียวว่าเมื่อไหร่มันจะมา โอ้โห พอเห็นแล้วรู้สึกชอบ สวยงามมากท่านผู้ชม ดูสิฮะ แผ่นเนี่ยแอบยาวอยู่นะ ยาว สามสิบสี่ ตัวผม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ น่าจะได้อยู่ละมั้ง โอ้ยแต่เห็นแล้วแบบ โหชื่นใจอะ่ะ เจ้าตัวนี้ก็ไม่ต้องถามนะว่าราคาที่ได้มาราคาเท่าไหร่ เพราะว่าถ้าเอาเป็นว่า Official แล้วกัน Official Dealer Official เขาประกาศไว้ที่ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย แต่เนื่องจากว่าของนี่มันหาไม่ได้จริงๆ เอ่อ มันก็จะมีพวกที่หิ้วมาจากต่างประเทศ มันก็จะต้องอัพราคาเพิ่มขึ้นไป ในส่วนของผมที่ได้มาเนี่ยมันก็เรียกว่าราคากลางๆ ยังไม่ถือว่าไปสูงมากนะ ปัจจุบันนะ เพราะว่าที่ผมเห็นกันล่าสุดเนี่ย สี่หมื่น ไปแล้ว แพงกว่าทองอะ บางคนบอกขายทองซื้อบอร์ดยังดีกว่า มันแพงจริงๆฮะ แต่ที่เห็นเนี่ยรอมาสิบกว่าวันรู้สึกชื่นใจ เดี๋ยววันนี้จะขอไปไถเจ้าตัวนี้ดูสักหน่อยว่ามันจะคุ้มกับที่เรารอแล้วก็เสียตังไปไหม เขาเคลมว่า เอ่อ เหมือนการเล่นเซิร์ฟในทะเลจริงๆ เดี๋ยวคลิปหน้าถ้าเกิดมีโอกาสถ้าเกิดฝึกและเก่งแล้วเดี๋ยวเนี่ยจะลองมาทำคลิปให้ดูแล้วกันว่ามันดีแค่ไหน ถ้างั้นตอนเนี้ยผมขออนุญาตไปลองฝึกก่อนนะครับ